ไม่เคยคิดว่าค่าตัวแซงหน้าซุปตาร์ บ้านจ๊ะ นงผณีหลังถูกหนุ่มเสนอให้เงินแลกทำงานนี้ ในยุคนี้นักแสดงคนดังหลายคนถูกเสนอเงินเพื่อจ้างงาน อ้างให้ค่าตัวสูงๆ แต่สุดท้ายก็ถูกหลอก ซึ่งบางคนก็ได้ออกมาเตือนกันบ้าง ตามข่าวที่เราได้เห็น เช่นเดียวกันกับจ๊ะ นงผณี นักร้องเสียงดีสายแซ่บสายฮา ล่าสุดได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพแชทที่ถูกทักบอกว่า นอกจากรับงานร้องเพลง รับงานอื่นไหมครับ มีอะไรด้วย แปด ล้าน รับไหมครับสาวจ๊ะตอบกลับทันทีว่ารับค่ะ ที่ไหนคะ ทีมงานเราพร้อมแล้ว จากแอดมิน พร้อมมัดจำไหมคะ นอกจากนี้สาวจ๊ะได้ระบุแคปชั่นใต้โพสต์ดังกล่าว เพื่อแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตเรามีค่าขนาดนี้ วันๆในเพจจ๊ะแบรนด์ต้องเจออะไรบ้าง โอ้ยคิดมาก รอพี่เขามัดจำ บอกเลยค่ะว่างานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างฮือฮาคนแบบนี้ยังมีอยู่ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำ ไอ จี กันเลยทีเดียว รวมไปถึงนักร้องหนุ่มโจอี้บอย ถึงขั้นขอร่วมเป็นสักขีพยานด้วย ด้วยการคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า อื้อหือ วงเราพร้อมไปบรรเลงขณะมี เป็นสักขีพยาน งานนี้บอกเลยว่าหาแน่นอน จ๊ะ นงผณีเป็นสาวสายฮา สายเอนเตอร์เทน ที่สร้างความสุขให้กับคนที่ติดตามเธอ และนอกจากนั้นเธอยังเป็นสาวที่กตัญญูและตั้งใจเรียนมากๆ จ๊ะ นงผณีเกิดและเติบโตที่จังหวัดอ่างทอง เธอกลายเป็นที่พูดถึงและโด่งดังบนโลกโซเชียล จากการเป็นนักร้องวงเทอร์โบ เธอยังเป็นคนที่กตัญญูมากๆ โดยเธอได้ทำงานหาเงินทำบ้านให้ครอบครัวอยู่ และได้เก็บเงินให้กับที่บ้านอยู่เรื่อยๆ